นี่คือการตบหน้าฉาดใหญ่ที่ดังไปทั่วภูมิภาค เมื่อสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน พร้อมใจกันเทกองทัพเข้าสู่ประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกันกลับเมินหน้าใส่กองทัพกัมพูชาของฮุนเซน และฮุนมาเนตอย่างไม่ไว้หน้า ต้องเข้าใจก่อนว่าจีนกับสหรัฐกำลังงัดข้อกันอย่างดุเดือด เพื่อแย่งชิงตำแหน่งเบอร์หนึ่งของโลก และประเทศไทยก็คือเวทีสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายเลือกใช้ในการแสดงแสนยานุภาพ ลองนึกภาพตามนะครับ อาวุธหนัก เรือรบ เครื่องบินรบ รถถัง ถูกขนมาเพื่อซ้อมรบกับกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกโคบราโกที่มี 7 ชาติหลักเข้าร่วมเกือบ 9,000 นาย ซึ่งในรายชื่อนั้น ไร้เงากองทัพกัมพูชา ตัดภาพมาที่อีกฝั่ง จีนก็ไม่น้อยหน้าครับ ประกาศซ้อมรบใหญ่กับไทยเหมือนกัน ทั้งการฝึกของกองทัพบก Golden Dragon และการฝึกของกองทัพอากาศ Falcon Strike ที่จำลองสมรภูมิรบกันที่อุดรธานี ห่างจากน่านฟ้ากัมพูชาแค่เอื้อม แน่นอนการที่ไทยไปซ้อมรบกับจีน ย่อมทำให้สหรัฐไม่พอใจ แต่กองทัพไทยไม่แคร์เพราะทำไมถึงไม่แคร์เพราะเรารักษาสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการซื้อของจากทั้งสองฝั่ง ฝั่งสหรัฐเราก็เพิ่งอนุมัติซื้อรถเกราะสไตรเกอร์หลายพันล้านบาท แต่พอหันมาดูฝั่งจีน เราก็ซื้ออาวุธหนักเหมือนกัน ทั้งรถถัง VT4 รถหุ้มเกราะ VN9 ไปจนถึงเรือดำน้ำ S26T นี่คือการวางตัวเป็นกลางอย่างมีชั้นเชิง ทีนี้ย้อนกลับไปดูกัมพูชา จีนเคยซ้อมรบ Golden Dragon ร่วมกับกัมพูชานะครับ แต่กำลังพลทหารที่เข้าร่วมอยู่ในระดับหลักร้อยนายเท่านั้น เทียบกับของไทยที่ซ้อมรบกันหลักพันหลักหลายพันนาย นี่ไม่ใช่แค่ความแตกต่าง แต่นี่คือการตบหน้ากองทัพกัมพูชากลางสี่แยกอินโดจีน แบบไม่ต้องมีคำอธิบายใด ๆ เพิ่มเติม เรื่องราวภูมิรัฐศาสตร์ที่ดูเดือดแบบนี้ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกมาก และนี่คือสิ่งที่ตามกระแส Podcast จะเจาะลึกให้คุณฟัง ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาและเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวร้อนที่กำลังเป็นกระแสสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ